ค่ะเด็กๆแล้วก็มาต่อกันค่ะในแบบฝึกหัดนะคะเมื่อกี้ก็กลัวเด็กๆแบบโหมันนานเนาะคุณครูก็เลยตัดคลิปนะคะมาเป็น สำหรับเป็นแบบฝึกหัดนะคะเผื่อแบบว่าใครจะทำแบบฝึกหัด ก็ทำนะคะส่วนตัวนั้นเนาะก็เป็นให้เด็กๆนะคะไปทบทวนเนื้อหานะคะสำหรับทุกคนเลยทั้งคนที่ทำหน้าพวกนี้ไปแล้วเนาะหน้าที่คุณครูจะพาทำวันนี้นะคะ ก็สามารถดูเนื้อหาตัวนั้นได้เหมือนกันนะคะหรือคนที่ยังไม่ได้ศึกษาหรือยังไม่ได้ทำตรงนี้เลยนะคะในแบบฝึกหัดตรงนี้ก็สามารถดูตรงนั้นได้เนาะแล้วก็เอามาประกอบในการทำแบบฝึกหัดต่อนะคะ โอเคจ้ะ ตรงนี้นะคะ หน้า20นะลูกแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดภาษาไทยนะจ๊ะ เปิดหรือยังเนาะ โอเค อยู่หน้าที่20นะคะแบบฝึกหัดที่7นะคะ คุณครูลืมบอกไปเนาะ แบบฝึกหัดหน้าที่ประมาณหน้าที่19 18 17ไหมคะเดี๋ยวให้เด็กๆเนาะไปทบทวนดูในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ โอเคค่ะ เพราะว่าก็พรุ่งนี้เนาะตอนเช้านะคะก็ เดี๋ยวก็มารับหนังสือไปแล้วก็เอาไปทบทวนเนาะครูก็ไม่รู้ว่าเขาวันพรุ่งนี้หมายถึงวันที่3กันยานะลูกนะเพราะว่าครูไม่รู้ว่าบางคนเขามาดูย้อนหลังเนาะเดี๋ยวงงว่าพรุ่งนี้คือวันไหนนะคะ ก็คือวันที่3กันยาเนาะคุณครูก็จะให้มารับหนังสืออยู่แล้วใช่ไหมคะก็อย่าลืมเอาหนังสือวรรณคดีนะคะ วรรณกรรมนะคะไปเปิดดูนะคะว่าวิชาหนาเจ้าที่เรียนไปครั้งที่แล้วเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างเพราะว่าครั้งนั้นคุณครูก็สอนแบบ ฉบับที่มันสั้นๆนะคะเพราะว่าตอนนั้นคือยังไม่มีหนังสือเนาะทีนี้ตอนนี้เรามีหนังสือแล้วก็เดี๋ยวก็เอามาทบทวนกันอีกรอบนะคะส่วนในวันนี้ก็ เราก็จะมาเรียนเรื่องตัวสะกดต่อจากคลิป เมื่อกี้นะคะลูกโอเคค่ะไม่ เสียเวลามาเยอะแล้วเนาะโอเคค่ะเริ่มเลยเนาะ แบบฝึกหัดที่7นะคะเขาบอกว่าเขียนคิดและเขียนคำที่อยู่ในแม่กอกาค่ะลูกตามหัวข้อที่กำหนด หัวข้อละ3คำ หนูดูนะลูกหัวข้อละ3คำ ชื่อผักหรือผลไม้ค่ะหนูคิดมาเลยแม่กอกา แม่กอกาค่ะลูก หนูคิดมาได้เลยผักและผลไม้อะไรนะ ที่มันเป็นแม่กอกาแม่กอกาคืออะไรลูก แม่กอกาคือ อธิบายอีกรอบค่ะ ไม่มี ตัว สะกดนั่นเองจ้า คุณครูให้1คำ อีก2คำหนูไปหาเองนะจ๊ะ ชื่อผักหรือผลไม้เนาะคุณครูนึกออกแล้วคะน้าแล้วกัน คุณครูชอบกินผักคะน้าคะน้า อีก2คำทำเองนะจ๊ะลูก ต่อไปเลยนะคะลูก ชื่อสัตว์ค่ะลูก ชื่อสัตว์ที่เป็นแม่กอกา โอ้โห ลูกก็บ่งบอกอยู่แล้วคุณครูเติมก่อนเลยนะคะ ปลา ปลออาปลาเห็นไหมคะ ไม่ได้มีตัวสะกดใช่ไหมลูกปลาอีก2คำเติมเองนะจ๊ะ ลองดูซิจะได้คำว่าอะไร อีกคำหนึ่งนะคุณครูกลัว เด็กๆนะคะคิดไม่ออกเนาะ นี่คำนี้ก็ได้นะใบให้โลมาก็ได้นะจ๊ะเติมในข้อ2ก็ได้เนาะหรือว่าใครจะเอาคำอื่นก็ได้นะคะไม่เป็นไร อวัยวะค่ะอวัยวะ อวัยวะอะไรนะ ที่เป็นแม่กอกาดูซิอยู่ในร่างกายตัวเองตาหู อะไรอีกลูกปากได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะปอากอปากมันมีตัวสะกดได้แหละตาหูอีกอันนึงอะไรนะเนี่ยรูปนี้ค่ะลูกรูปนี้เลย มือใช่ไหมคะคุณครูเขียนตรงนี้ก่อนนะอีก2คำหนูเขียนเองนะคะ คิดเองได้เลยนะลูกเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดคุณครูเฉลยไปเนาะสมมุติคุณครูเฉลย มือหู นะคะบางคนอาจจะได้คำอื่นมาใช่ไหมคะอาจจะเป็นเท้าอย่างเงี้ยลูก ก็เลยไม่ได้เขียนให้เนาะอาจจะเป็นขาอย่างเงี้ยก็ได้เนาะก็เลยไม่ต้องเฉลย เนาะ เพราะว่ามันเป็นความคิดของเด็กๆเลยลูกหนูสามารถเขียนได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้า แบบฝึกหัดที่8ค่ะ เขาบอกว่าเลือกกลุ่มคำที่คล้องจองกับคำที่กำหนดนะคะเติมลงในช่องว่างแล้วขีดเส้นใต้คำที่อยู่ในแม่กงค่ะ เห็นไหมคะเขาทำเหมือนคุณครูเลยคือเราเติมเสร็จเรากากบาทเรากาทิ้งไปเลยนะคะเราขีดทิ้งมันไปได้เลยเนาะ เรามาดูซิตรงนี้คือยังไงเลือกกลุ่มคำที่คล้องจองกับคำที่กำหนด เหมือนตัวอย่างนะคะเห็นไหมขับไล่ อะไรคะ คล้องจองใสส่งใช่ไหมคะขับไล่ใสส่ง แล้วก็ขีดด้วยว่าคำไหนคือแม่ กงนะคะลูก เดี๋ยวขีดเดี๋ยวนะลูก ขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้ แม่กงนะคะ เขียนลงไปปุ๊บขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เติม คำที่กำหนดเติมลงในช่องว่างแล้วก็ขีดเส้นใต้คำที่แม่กงเนาะดูจากสีเหลืองที่คุณครูบอกก็ได้เนาะ โอเคค่ะข้อ1ค่ะลูกอันนี้เดี๋ยวพาทำดีกว่าเนาะดูซิคุณครูกับนักเรียนจะเป็นยังไง โอเค ข้อ1ค่ะลูก ปูนา ปูนาอะไรดีคะ เรามาอ่านค่ะว่องไว คำแรกก่อนสายส่งอันนี้ไปแล้วเนาะ ว่องไว ขากาง พักพิง ทำเพลง ตรึงใจ พงไพร กางเกงทุ่งนา เฟื่องฟ้าแบ่งปัน โอเคจ้า ทีนี้เราไปดูกัน ปูนา ปูนาอะไรดีอ่ะ ทุ่งนาเหรออ้าวก็ไม่รู้เนาะเอาคำอื่นก่อนดีกว่า ผักบุ้งอะไรนะ ผักบุ้งกับอะไรดีอะลูก ยังไม่รู้ไปต่อค่ะข้อ3ค่ะถูกต้อง ถูกต้องแล้วอะไรดีอ่ะ มียังคะเด็กๆได้คำหรือยังคะถูกต้องแล้วก็อะไรนะ หรือจะเป็นอะไรดีข้าวแกง ข้าวแกงกับอะไรคะ เราก็ต้องดูใช่ไหมคะลูกว่าไอ้ที่ตัวมันลงท้ายลูกมันจะไปคล้องจองกับตัวไหนด้วยเนาะ ข้าวแกง ตอบอะไรดีนะ ข้าวแกงแบ่งปันได้ไหมคะลูก เพราะมันมีอะไรคะลูก มันมีแม่กงเหมือนกันใช่ไหมคะยังไม่รู้ไปต่อค่ะข้อ5เนาะวิธีทำเนาะ ไปทีละข้อนะคะลูกไม่ต้องรีบนะคะ ป่าดงป่าดงอันนี้ง่ายเลยลูกพงไพรนะคะอ๋อโอเคเขียนค่ะลูก เขียนตามคุณครูเลยค่ะ ป่าดงพงไพร โอเคจ้ะเขียนได้เลย ต่อไปนะคะ คำนี้เนาะ พงไพรไปแล้วขีดออกไปค่ะ ข้อ6ค่ะ บอบบาง สระอะไรนะมีงองูสะกดเนาะบออางอบางมีสระอาเหมือนกันบอบบางกลางอะไรคะ กางเกงนะลูก บอบบางกางเกง เราก็ต้องขีดคำที่มันเป็นอะไรลูก คำที่มันเป็นแม่ กง สรุปว่าข้อ6นะลูกมันเป็นแม่กง ทั้งสองพยางค์นี้เลยทั้งกลางแล้วก็เกงเนาะ ส่วนข้อ5เนาะเมื่อกี้ลืมขีด พงใช่ไหมลูก มีคำว่าพงนะคะ ที่มาคู่กับดงเนาะเห็นไหม ที่เป็นงองูนะคะเป็นแม่กง ขีดตรงนี้ออกก่อน ข้อ7ค่ะร้องรำทำอะไรลูกไม่ใช่ทำนานะคะทำอะไรคะ ทำเพลง เราก็ขีดคำว่าเพลงใช่ไหมลูก เพราะว่ามันเป็นแม่กงเหมือนคำว่าร้องใช่ไหม ไปเลยค่ะขีดออกไป พำนัก พำนักกับอะไรลูก พำนักกับพักอะไรคะ พักพิงนะคะลูกเขียนค่ะ พำนักพักพิง หนูสามารถสต็อปไว้ได้นะลูกนะ ชำเลือง ชำเลืองอะไรคะ เฟื่องอะไรคะเฟื่องฟ้าใช่ไหมคะเพราะมันเป็นสระเอื้อเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะ เฟื่องฟ้านะคะ เพราะเลืองกับเฟื่อง เฟื่องฟ้า นี่ก็ขีดตรงนี้นะ อันนี้ก็ตรงนี้นะลูกนะ10ค่ะซาบซึ้ง ตึงอะไรลูก ตึงใจนะคะ สระอึเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตึงใจค่ะลูก แล้วก็ขีดคำว่าตึงค่ะโอเค ขีดทิ้งไปเหลืออะไรคะ เหลือว่องไวขากลางแบ่งปันแล้วก็ทุ่งนาเนาะเอามาดูกัน ปูนา ต้องคู่กับอะไรลูกอ๋อปูนานี่คุณครูลืมเนาะคุณครูว่าแล้วทำไมมันหายไปเดี๋ยวนะคะดูก่อน ปูนาเขาขีดคำไหนลูกเขาขีดตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า คุณครูพอดีคุณครูลบเฉลยเนาะแล้วก็มันก็ ขีดตรงนี้หายไป ปูนา ก็ต้องคู่กับสระอาเหมือนกันคือขาอะไรลูก ขากลางนะคะ ขากลาง แล้วก็ขีดแล้วก็ขีดตรงนี้นะเพราะมันเป็นแม่อะไรลูก ขอโทษนะลูกนะ เอาใหม่เอาใหม่ ครูไม่รู้ว่าของหนูตรงนี้มันขีดไหมนะ แต่ว่าปูนาเนาะมันเป็นคำที่คล้องจองกับขากลางใช่ไหมคะเพราะนากับขาใช่ไหม โอเค แล้วก็ตัวไหนคะเป็นแม่กง ก็คือกลางใช่ไหมลูก โอเคนะคะ ข้อ2ค่ะลูกผักบุ้ง ผักบุ้งสระอุใช่ค่ะใช่ไหมคะบออุงอบุ้งไม่โทบุ้ง แปลว่าต้องคู่กับคำที่มีสระอุเหมือนกันคือทุ่งอะไรลูก ทุ่งนานะคะ แล้วก็ขีดคำว่าทุ่งนะคะ โอเค เหลืออะไรลูกเหลือว่องไวกับแบ่งปันเนาะ ถูกต้อง ว่องอะไรคะ ว่องไวนะคะเพราะสระอเหมือนกันเนาะ ว่องไวนะคะ แล้วก็ขีดตรงนี้ด้วยข้าวแกง แบ่งปันนะคะ สระแอเหมือนกัน โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ โอเคต่อไปนะคะ ถ้าใครไม่ทันนะคะสต็อปไว้หน้าตรงนี้นะ แล้วก็สามารถเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย22นะคะลูก วันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ ชดเชยที่วันก่อนเนาะที่เราไม่ได้เรียนนะคะ จะได้เอาไว้เรียนวันอื่นๆด้วยเนาะ โอเคค่ะ เขาบอกว่าให้เขียนคำที่อยู่ในแม่กลนะคะตามภาพที่กำหนดค่ะ เขียนคำที่อยู่ในแม่กล ตามภาพ ทำยังไงเอ่ย มีใครรู้ไหมนะ คำนี้คืออะไรลูก ไม่ใช่โลมาแต่เป็นอะไรคะปลาอะไรคะ ปลาวาฬใช่ไหมคะเขียนตามคุณครูเลยค่ะลูก วาฬ มันเป็นแม่กลยังไงลูกเวลาที่เราเขียนคำอ่านใช่ไหม รอจุฬามันก็ มาจากนอหนูใช่ไหมลูกที่เป็นวาฬแบบนี้ใช่ไหม วาฬนะคะ ข้อที่2รูปอะไรอะลูก ของหนูหนูรูปอะไรเนาะ ทำไงดี เดี๋ยวข้อ2เนาะลูกถึงข้อ5นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆทำเองนะคะลูกแล้วก็2ถึง5นะคะทำเอง นะคะแล้วก็ อะไรคะถ่ายรูปมาให้ครูตรวจนะคะเพราะว่า หนังสือคุณครูนะคะมันเป็นเฉลยแต่ว่าคือหน้ามันรูปภาพมันหายไปนะคะเขาเอาไอ้ตัวนี้มาปิดไว้เนาะปิดทับไว้แล้วมันก็เลยไม่รู้นะคะว่ามันคือรูปอะไรนะคะลูกถ่ายรูปมาให้ตรวจนะคะ โอเคค่ะ เราไปหน้าถัดไปเลยค่ะลูกขอโทษทีเนาะ โอเค หน้าถัดไปนะคะหน้าที่23นะคะลูก23เขาบอกว่าอ่านคำที่กำหนดแล้วก็วงกลมนะคะรอบคำที่อยู่ในแม่กลม วงกลมตัวนี้นะคะ รอบคำที่อยู่ในแม่กลมจากนั้นทำไงคะ เลือกคำไปแต่งประโยคค่ะ5ประโยค คำในนี้นะคะเลือกไปแค่5ประโยคค่ะเลือกคำไปแค่5คำเพื่อไปแต่งประโยคนะคะ เรามาดูกันค่ะ คำแรกค่ะเด็กๆอ่านตามค่ะส้มโอ สมาน ปลอม อมยิ้ม มะเขือ น้ำท่วม ขโมย มิ่งขวัญ ซ่าหลิน ตุ้มหู ผสม สีชมพู โอเคจ้ะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาแต่งประโยคนะคะเห็นไหมประโยคแรกให้ดูตัวอย่างก่อนตัวอย่างนะคะแม่ซื้อส้มโอนะคะ ก็คือมันก็มีเขาก็เลือกคำว่าส้มโอมาใช่ไหมลูกเขาเลือกคำว่าส้มโอมาปุ๊บ เขาก็วงกลมด้วยแล้วเขาก็มาแต่งว่าแม่ซื้อส้มโอจริงๆตรงนี้เราแต่งว่าฉันซื้อส้มโอฉันปลูกส้มโออะไรก็ได้ใช่ไหมคะเพราะเป็นการแต่งประโยค ส่วนข้อ1ถึงข้อ5เนี่ยเด็กๆนะคะสามารถทำเองได้เนาะเหมือนข้อ1สมมุติว่าเราเลือกสีชมพูใช่ไหมคะหนูก็วงกลมเลยค่ะสีชมพูแล้วก็มาแต่งบอกว่าอะไรคะลูก สมมุตินะคุณครูเลือกสีชมพูแล้วคุณครูก็แต่งบอกว่า ฉัน มีปากกา สีชมพูนะคะ อย่างนี้ แล้วคุณครูก็ขีดคำที่คุณครูเอามาชึบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแค่นี้เองนะคะข้อ2ถึง5ทำเองนะลูกนะ ข้อ1ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่เอาประโยคเหมือนคุณครูเนาะ ค่ะมาค่ะหน้าสุดท้ายท้ายสุดค่ะ เติมคำที่อยู่ในแม่เกยค่ะ คำที่อยู่ในแม่เกยลงไปนะคะ ป้าทำอะไรกับเรือคะ ขายเรือไหมคะหรือพายคะป้าพายเรือนะลูก ป้าพายเรือ ข้อ2อะไรคะ ม้าอะไรคะลูกอยู่ในสวนสัตว์ม้าลายไหมลูกหรือยีราฟอะ ม้าลายเนาะ ม้าลายนะลูก อันนี้เขียนตามครูได้เลยนะคะ ม้าลายอยู่ในสวนสัตว์ค่ะ ข้อ3ค่ะ ใครคะเป็นแม่ของแม่ย่าไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมคะคือยาย ยายเป็นแม่ของแม่นะคะ ข้อ4ค่ะแม่ค้า แจกไหมคะแจกผลไม้ไหมคะหรือขายคะ แม่ค้าต้องขายผลไม้นะคะ6ค่ะ พ่อแม่อะไรคะ พ่อแม่ทำอะไรนะ ได้ไหมคะเด็กๆพ่อแม่ทำอะไรคะลูก มีใครรู้ไหมคะสอนไหมคะไม่ใช่ใช่ไหมบอกได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม คุยได้ไหมคะคุย คุยได้เนาะแม่พ่อแม่คุยนะคะ กับใครคะกับลูกนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะลูกวิชานี้นะคะภาษาไทยป.3 เป็นไงคะลูกถ้าเหนื่อยก็ มีแบบบิดเนาะบิดขี้เกียจยืดเส้นยืดสายนะคะแล้วก็เดี๋ยวเตรียมนะคะเรียนวิชาถัดไปคือวิชาคณิตศาสตร์เนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ โอเคจ้า งั้นก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมนะคะทำงานส่งแล้วก็ถ่ายทำงานแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละเนาะเพราะว่าคุณครูไม่รู้ว่า ตรงนั้นนะคะมันเป็นรูปภาพอะไรบ้างแต่ในหนังสือเด็กๆอ่ะที่มันเป็นแบบฝึกหัดหนูอ่ะมันมีแน่นอนค่ะลูกคุณครูก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นคำว่าอะไรเป็นรูปอะไรเนาะ แล้วคุณครูจะได้ตรวจให้ถูกนะจ๊ะโอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมทบทวนนะคะอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ จะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย